สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ S O T R และ Podcast วันนี้ขออนุญาตนำเสนอหุ้นเทคโนโลยีและ อี วี กันตรงๆ วันนี้ใครสนใจสนับสนุนช่องอยากฝากกาแฟหรืออาหารเสริมติดต่อมาได้เลยครับ วางรออยู่ด้านหน้านี้แล้ว ทีนี้มาคุยเรื่องภาพรวมบริษัทและผลประกอบการ คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า Lucid Motors LCID ผลิตรถ EV Premium หรู ด้วยฐานการผลิตในแอริโซนาไตรมาส หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า รายได้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ บวก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ YoY จากการส่งมอบ สามพันหนึ่งร้อยเก้า คัน เพิ่มขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน แม้ยอดส่งมอบเติบโต แต่ยังขาดทุนสุทธิและ Gross Margin ยังติดลบประมาณลบ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไฮไลท์เด่นของหุ้นนี้คือ LCID ทำสถิติโลกได้ ล่าสุด Lucid Air Grand Touring ทำสถิติ Guinness World Record ขับได้ หนึ่งพันสองร้อยหก กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ทะลุ Official WLTP เก้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร โดยวิ่งเส้นทางจาก Saint Moritz ไปมิวนิกสะท้อนประสิทธิภาพอัตราการใช้พลังงานค่อนข้างสูงที่ ห้า ไมล์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง Lucid ยังมีแผนผลิต Gravity SUV รุ่นกลาง ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญในการดึงยอดขายปีหน้า หุ้น LCID ตอนนี้แสดงสัญญาณฟื้นตัวเล็กน้อยหลังตลาดรับข่าว Record และยอดส่งมอบที่แข็งแกร่ง ความเสี่ยงยังขาดทุนต่อเนื่อง และเงินสดก็ถูกใช้ไปมาก หรือที่เรียกว่า cash burn แล้วการแข่งขันใน EV ยังดูเดือดเช่น Tesla เกาหลี จีน และแบรนด์หรูยุโรป มีข่าวว่า Key Person CEO และผู้บริหารอาจเปลี่ยนตัว ส่งผลต่อความเชื่อมั่นนักลงทุน ด้านมุมมองอนาคต ถ้า Gravity SUV เปิดตัวและขายดี ไตรมาสหลังอาจเริ่มเห็นกำไรจางๆ แต่ถ้ายังใช้เงินเยอะหุ้นก็ยังแกว่ง กลยุทธ์สร้างภาพลักษณ์ผ่าน record และประสิทธิภาพสูงเป็นจุดแข็งต้องรักษาไว้ เหมาะกับนักลงทุนแบบนั่งยาว เชื่อมั่นใน Play EV ระยะยาว รับความเสี่ยงระดับสูง แต่สำหรับแนวปันผลหรือกำไรระยะสั้นอาจยังไม่ชัด สรุปกันแบบตรงๆ หุ้นมีรายได้โตดี แต่ยังขาดทุนหนัก Lucid Air ทำสถิติโลก สร้างแบรนด์น่าสนใจ ความเสี่ยง Cash Burn และแข่งขันสูง จุดชี้วัดปีหน้าอยู่ที่ Gravity SUV และ Gross Margin นั่นคือภาพรวมหุ้น LCID วันนี้ครับ ใครชอบแนวนี้กดติดตาม S O T R Lab เผื่อมี Gravity Episode หรือเปรียบเทียบกับหุ้น EV เจ้าอื่นในอนาคต ขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีสติ เก็บไว้ให้ปีหน้าเจอใหม่ครับ สวัสดีครับ